หลังจากกาสกูส่งหัวหน้ายาริกกลับบ้านไป ต่อมาในปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด Orc Warlord Ghazghkull Mag Uruk Thraka ก็ได้ร่วมมือกับ Orc Warlord เนตดักอุกอูรักกุปแห่ง clan Bad Moon เพื่อทดลองเทคโนโลยี teleport ของ Orc ที่เรียกว่า Teleporta และสถานที่ที่ใช้ทดลองก็คือดาวอาณานิคมมนุษย์ประเภท Mining World ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าดาวพิซินาที่สี่ ซึ่งการ test ระบบครั้งนี้กาสกูขึ้นยานซิ่งสกายล่าของเนตดักไปครับ พอไปถึงคู่หู Warlord พร้อมกองทัพทั้งหมด ก็ใช้เครื่อง Teleporta teleport ลงสู่พื้นผิวดาวทันที ซึ่งดาวพิซิน่าที่ สี่ นี้เป็นดาวที่ถูกคุ้มครองโดย Dark Angel Space Marine Chapter ครับ และผู้นำของฝั่งมนุษย์ที่ออกมาสู้กับคู่หู Warlord ก็คือจ่านามาน Veteran Marine ทหารผ่านศึกแห่งหน่วยสอดแนมกองพันที่ สิบ ของ Dark Angel Space Marine นั่นเองครับ ซึ่งตอนแรกฝั่งมนุษย์ไม่รู้นะครับว่า Orc มันมายังไง รู้ตัวอีกทีนึง Orc แม่งก็มาเป็นกองทัพแล้ว กาแกนสตอมป้าก็เดินสวนสนาม รถ battlewagon วิ่งให้ว่อน พวก Mek ก็ตั้งแผงขายของ Ork Med Dog ก็เริ่มตั้งเต็นท์แพทย์สนาม คือสงครามในสายตาของ Orc มันจะเป็นเหมือนเทศกาลงานกาชาดงานประจำปีอะไรแบบนี้ครับ แต่สุดท้ายกองกำลังของ Dark Angel Space Marine ก็รู้ว่า Orc มัน teleport มา และขับไล่ฝูง Orc ที่มารุกรานจนสำเร็จ โดยหารู้ไม่ว่าสงครามครั้งนี้ คือการทดสอบเทคโนโลยีใหม่ของฝั่ง Orc เฉยๆ และเมื่อกาสกูรู้ว่า Teleporta ของเน็ตดักอุกอูรักักใช้งานได้ มันก็เริ่มแผนการ step ต่อไปทันที ซึ่งนั่นก็คือสงครามดาว Armageddon รอบที่สอง และในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Orc Warlord Ghazghkull Mag Uruk Thraka ตอนที่ สาม ตอนจบ Third War Armageddon มหาสงครามเปลี่ยนดาวมนุษย์แห่งจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ ชื่อตอนแม่งยาวจังวะ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ สงคราม Armageddon รอบที่สองเริ่มตอนปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด รอบที่แล้วนี่ปี เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ห่างกันประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปี แล้วมันก็เลือกวันดีด้วยนะ กองทัพของกาสกูเข้ามาน่านฟ้าของดาว Armageddon ตรงกับวันครบรอบวันนั่งบัลลังก์ของจักรพรรดิพอดีครับ เกิดเป็นสงครามยานยิงกันอยู่บนอวกาศ ฝั่ง Ork มี Kill Cruiser ประมาณ ห้าสิบ ลำ ยานเล็กเพิงหมาแงนสร้างง่ายๆจากกองขยะอีกไม่ต่ำกว่า สามร้อย ลำแถมด้วยซากยานขยะอวกาศ Space Hulk อีก สี่ ลำ ส่วนฝั่งมนุษย์ก็มียานลาดตระเวนของอิมนาวี เจ็ด กองรบ นำโดยยานประจันบานระดับอโพคาลิป ยานฝั่งมนุษย์นี่มีแต่ลำใหญ่ๆนะครับ ยานลาดตระเวนลำหนึ่งนี่ยาว เจ็ดแปด กิโลเมตร ส่วนไอ้ระดับอโพคาลิปนี่ใหญ่กว่านั้นเยอะสองฝั่งยิงกันอยู่สองคืน ก่อนที่เดอะรุกอุกกาบาตซิ่งจะเริ่มพุ่งโมงผิวดาว พวก Ork Commando ที่ซุ่มอยู่ในป่าตั้งแต่สงครามรอบแรกก็ออกมาจากป่า ฝั่งมนุษย์ก็เรียก Blood Angel Space Marine Chapter นำโดยหัวหน้าดันเต้ กับกองกำลังหุ่นบังคับมือไททันจากสถาบันเมทัลลิก้านำโดย Princeps คูติสเมนแฮม รวมถึงหัวหน้ายาริกด้วยครับ หัวหน้ายาริกนี่ตอนนี้คือแก่หัวล้านแล้วนะครับ แต่ Space Marine ก็ Space Marine เถอะครับ เจออุกกาบาตซิ่งมงกลางวงก็ตายห่านเหมือนกัน และที่สำคัญข้างในอุกกาบาตซิ่งมันยังมีตัว Teleporta ฝังอยู่ข้างใน พอติดตั้ง Teleporta ลงดาวสำเร็จกำลังเสริมก็มาครับ ทั้งสตอมป้ากาแกนโคตรปืนใหญ่ก็แวบเข้ามาในดาว เกิดเป็นฉากหุ่นยักษ์ต่อสู้กัน ต่อด้วยกองทัพรถซิ่ง Speed Freak วิ่งออกมาไล่ยิงอิมกาดสงครามรอบนี้กาสกูใช้ยุทธวิธีป่าล้อมเมืองครับ โดยเริ่มจากพื้นที่บ้านนอกป่าเขารำเนาไพรก่อน ไม่ได้บุกเข้าเมืองตรงๆเหมือนรอบที่แล้ว และแล้วกาสกูก็ตัดสินใจยกพลบุกตีเมืองใหญ่ทีเดียว ห้า เมืองพร้อมกัน ฝั่งมนุษย์ก็จัดทหารหัวกะทิเทมเพทัสไซออน Space Marine Chapter Black Templar White Scars The Exorcist The Exorcist นี่แยกมาจาก Imperial Fist ของโลโกดอนครับ มี Silver Skull อันนี้แตกมาจาก Ultramarine Iron Champion อันนี้ Imperial Fist Storm Lord อันนี้แตกมาจาก White Scar ความยิ่งใหญ่ของสงครามนับวันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ถึงขั้นปีเดียวมีคนตายเป็นล้าน และแน่นอนครับ สงครามใหญ่โตขนาดนี้ พวกออกที่มีอยู่ทั่วจักรวาลก็แห่กันเข้ามาแบบ non-stop จักรวรรดิมนุษย์ก็เร่งเกณฑ์ทหารเพิ่มขึ้น สาม เท่า โรงงานปลากระป๋องโรงทอผ้าโรงถลุงแร่ก็เปลี่ยนมาผลิตอาวุธ ยานขนส่งก็ต้องติดปืนมาช่วยสู้ คือตีกันแบบไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้วครับ พูดถึงทำมาหาแดกก็ตัดเข้าโฆษณากันเลยดีกว่า คลิปนี้สนับสนุนโดย X-World เกม เอ็ม เอฟ ที ที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ง่ายๆ จากการเล่นเกมเพื่อรับเหรียญบิวประมาณ แปดพัน เหรียญบิวจะเท่ากับ หนึ่ง เหรียญ ยู เอส ดี ที หนึ่ง ยู เอส ดี ที ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ เก็บครบยอดที่ต้องการก็ถอนได้เลย ซึ่งวิธีที่เราจะได้เหรียญบิวก็มีหลายวิธีครับ ไล่ไปตั้งแต่เลี้ยงสัตว์ ยันเล่นเกม มีทั้งเกมของแอปเองแล้วก็เกมที่เข้าร่วม เกมเศรษฐีในไลน์ Call of Duty Mobile eFootball สองพันยี่สิบสี่ Pokemon Go Cookie Run พับ จี Hay Day แอปซื้อของก็มีอย่าง Big C Lazada แอป เซเว่น และอื่นๆอีกมากมาย รับเหรียญบิวไปเลยถ้าใช้งานผ่านแอป X-World เกมของตัวแอปคนรักแมวแนะนำสองเกมครับ คือ หนึ่ง eScript Master หรือราชาแห่งการหลบหนี โดยมันจะเป็นเกมหนีการไล่ล่าจากฆาตกร ซึ่งเราจะได้เล่นเป็นหมาตัวหนึ่งที่จะต้องซ่อนตัวจากฆาตกร เลือกห้องที่ต้องการซ่อน ถ้าหลบฆาตกรได้ก็รับบิวไปเลย ส่วนอีกเกมก็คือ Sprint Run หรือการแข่งรถความเร็ว เกมนี้จะคล้ายๆกับเกมแข่งม้าครับ แต่อันนี้นี่คือแข่งหมา เลือกหมาตัวที่ถูกใจ และถ้ามันเข้าเส้นชัยก็รับบิวไปเลย ย้ำอีกครั้งนะครับ เหรียญบิวสามารถแลกเป็นเหรียญ ยู เอส บี ที และเหรียญ ยู เอส บี ที ก็แลกเป็นเงินดอลลาร์ได้ เก็บยอดครบที่ต้องการก็กดแท็บกระเป๋าตังค์และทำการถอนได้เลย ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจก็เข้าไปโหลดกันได้ คนรักแมวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญแอปนี้รองรับระบบ Android แถมยังสามารถใช้งานได้ผ่านเบราว์เซอร์อีกด้วย และอย่าลืมกรอกรหัส K O O N E E หนึ่งเก้าเก้า คนดี หนึ่งเก้าเก้า เมื่อกรอกเข้าไปแล้วท่านผู้ชมก็จะได้รับของขวัญจากคนดีคือคนรักแมวด้วยนะจ๊ะ ถ้าจะโหลดแอปยังไงก็ใช้ลิงก์และโค้ดที่คนรักแมวทิ้งไว้ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ต้องขอบคุณเขานะครับ เพราะถ้าคนรักแมวไม่โดนเร่ง คลิปนี้นี่ออกวันพุธหน้านะจะบอกให้ แม่งนอนตีสามมาสามคืนแล้ว มาต่อกันครับท่านผู้ชม Space Marine Chapter ถูกเรียกลงมาสมรภูมิเพิ่มมากกว่า ยี่สิบห้า Chapter ถึงขนาดกองทัพพี่สาวนักบวช Adepta Sororitas ที่ไม่ได้มีหน้าที่สู้กับซีนอสโดยตรง ก็ถูกเรียกมาสู้ด้วย แต่ในจังหวะที่สงครามกำลังยิ่งใหญ่สุดขีด เทพก๊อกกับม็อกก็มาเข้าฝันกาสกูครับ กาสกูก็เลยฝากฝังให้ลูกน้องทำสงครามต่อ ส่วนตัวเองและพวกจำนวนหนึ่งจะออกไปทำภารกิจที่ก๊อกกับม็อกมอบให้ และทีมงานของกาสกูก็ขึ้นยานซิ่งที่ชื่อว่าคิววิก้าออกจากดาว Armageddon ไปหัวหน้ายาริกกับ Black Templar Space Marine กองหนึ่งก็ขับยานตาม เพราะรอบที่แล้วก็ปล่อยให้กาสกูหนีไปแบบนี้แหละ พอมันกลับมารอบสองยังชิบหายขนาดนี้ ถ้ารอบนี้มันรอดไปได้อีกสงครามครั้งต่อไปไม่รู้จะชิบหายขนาดไหน กาสกูสั่งลูกเรือให้มายืนรวมกัน แล้วก็เริ่มคุยกับก๊อกและม็อก กาสกูบอกว่าสงครามนิรันดร์เท่านั้น ถึงจะเรียกว่าแร็กนาล็อก แล้วถ้าแร็กนาล็อกเกิดขึ้นเทพก๊อกกับม็อกจะปรากฏตัว แล้วจู่ๆยานคิววิก้าของกาสกูก็แวบหายไปหัวหน้ายาริกที่รู้ว่ารอบนี้กาสกูรอดไปได้อีกแล้ว ก็ถึงกับเอามือกุมหัวหลาน บอกแล้วก๊อกกับม็อกแม่งมีจริง ไม่งั้นยานทั้งลำจะหายไปได้ไง ซึ่งยานคิววิก้าของกาสกูมันหายเข้าไปใน warp ครับ เข้าไปข้างในแล้วก็มาโผล่ที่ไหนไม่รู้ในมิติจริง แล้วพอโผล่ออกมาก็พบว่ายานคิววิก้าถูกล้อมโดยกองยานของแก๊งออกจากแคลนเดสเกาที่นำโดย Orc Warlord ที่ชื่อว่าอูก๊อกดาสลาเยอร์ คือก่อนคิววิก้าจะหายเข้าไปใน warp มันเป็นยานดีๆอยู่นี่แหละครับ แต่พอออกมาตัวยานก็เสียหายหนัก พวกตัวถังยานในขี้สนิมเกาะเต็มไปหมด แก๊งของ Warlord อูก๊อกเห็นก็นึกว่ากองขยะก็เลยกะจะพาพวกมาเก็บตามสันดานของเดสเกาพวก Mek ในยานคิววิก้าก็ระดมพลพากันซ่อมยานเพื่อรับมือกับแก๊ง Orc ค้าของเก่า กาสกูเห็นก็ถามไอ้ Mek มึงทำส้นตีนอะไรอยู่วะ Mek ก็ตอบซ่อมปืนไงบอส กาสกูก็บอกไม่ต้องซ่อมมึงมาซ่อม teleporter ให้กูก่อน Mek ก็ถามมึงจะ teleport ไปไหนวะครับบอส กาสกูตอบแล้วแต่ก๊อกกับม็อกจะพาไป Mek ก็ซ่อมเครื่อง teleporter ให้กาสกูใช้ และ teleport กาสกูไปยังยานของพวกเดสเกาข้างนอกแบบส่งเดช แต่ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณละครับ กาสกูรู้ว่า Orc ทุกตัวชอบยานลำใหญ่ๆ บอสของฝั่งนั้นก็น่าจะอยู่ในยานลำที่ใหญ่ที่สุด และ Mek ของกาสกูเองก็น่าจะส่งกาสกูเข้าไปในยานลำที่ใหญ่ที่สุด และถ้ามันเป็นอย่างที่คิดจริงๆเหล่าบรรดา Orc ทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ จะต้องบูชากาสกูในฐานะอีซานอันไกอิฟแน่นอน ซึ่งก็ตามแผนครับกาสกูและออกระดับ Nob ผู้ติดตามก็แวบมาโผล่ในห้องบัญชาการของ Orc Warlord อูก๊อกจริงๆ และ Warlord อูก๊อกก็ถูกกาสกูกระทืบจนสลบ และกองยานของออกค้าของเก่าก็ตกอยู่ใต้อำนาจของ Orc Warlord กาสกูเมกอูรุกทักก้าในที่สุดครับ ท่านผู้ชมยังจำดาวที่ Inquisitor Fidius Kipman Exterminatus ไปแล้วก็ออกแห่กันมาอยู่อาศัยได้ไหมครับ ดาวดวงนั้นมีชื่อว่าดาวออกทาลิส ดาวดวงนี้อยู่ใน segment อัลติมานะครับ และต่อมา Inquisitor Fidius Kipman ก็ล่อพวก Tyranid Leviathan จำนวนหนึ่งมาสู้กับออก ออกยิ่งสู้ยิ่งเก่ง Tyranid ยิ่งแดกยิ่งเก่งไอ้ดาวดวงนั้นนั่นแหละครับ ปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด Orc Warlord Ghazghkull Mag Uruk Thraka ก็ได้ปรากฏตัวในช่วงครึ่งหลังของสงครามดาวออกทาลิส และได้เข้าต่อสู้กับตะขาบ Tyranid ยักษ์ที่ชื่อว่ามอล็อก ตะขาบมอล็อกแม่งแดกกาสกูเข้าไปทั้งตัวเลยครับ แต่กาสกูก็ใช้ power claw แทงทะลุท้องมันออกมา แล้วออกกับ Tyranid ก็สู้กันต่อ ยาวนานมาจนถึงสหัสวรรษที่ สี่สิบสอง ยุคอินโดมิทัส ไม่รู้ปีไหนนะครับ สงครามตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ดาวออกทาลิสที่เดียวนะครับ มันตีกันทั้ง sector เลย ซึ่งฝั่งดาว Armageddon ที่กาสกูฝากฝังลูกน้องให้ทำต่อก็ยังไม่จบเหมือนกัน แถมพอจักรวาลแยกออกเป็นสองฝั่ง กองกำลังฝ่าย Chaos ก็ปรากฏตัว ที่สมรภูมิดาวออกทาลิสเนี่ยเป็น World Eater Chaos Space Marine นำโดย Chaos Lord ที่ชื่อว่าโวดาบรัดปินนำทีม Skull Hunter เข้ามามั่วบ้านงาน ตอนแรกโวด้าเข้ามาก็เป็นหัวหน้าธรรมดาครับ มั่วไปมั่วมาเลื่อนขั้นเป็น Chaos Lord สงครามแม่งยิ่งใหญ่ถึงขนาดเลเวลขึ้นกลางสมรภูมิเลยครับ แต่เมื่อกาสกูเห็นรอยแยกจักรวาลปรากฏขึ้น มันก็บอกลูกน้องว่าก๊อกกับม็อกให้สัญญาณแล้ว แล้วมันก็พาลูกน้องขึ้นยานรบออกจากดาวออกทาลิส และมุ่งหน้าไปที่ดาวคองกาซึ่งตอนนั้นกองยานของกาสกูมีมากกว่า ห้า ล้านลำเลยนะครับ ดาวคองก้าเนี่ยเป็นดาวอาณานิคมมนุษย์ครับ และที่นี่ Orc Warlord Ghazghkull Mag Uruk Thraka ก็ได้ปะทะกับแร็กนาแบ็กเมน Wolf Lord ที่อายุน้อยที่สุดใน Space Wolf Space Marine Chapter Wolf Lord นี่คือภาษาขี้เหล้าครับ ภาษาชาวบ้าน Wolf Lord มันก็คือตำแหน่งกัปตันนั่นแหละครับ และหัวหน้าแร็กนาแบ็กเมนก็ใช้ Force Blade ตัดหัวกาสกูเมกอูรุกทากาปิดตำนาน Orc Warlord จอมศาสดาในที่สุดครับ แต่กาสกูแม่งก็ไม่ตายอีกครับ เพราะ Orc Maddog Grotsnik แม่งเก็บหัวของกาสกูไป แล้วเอาไปใส่ร่างที่มันถอดประกอบถอดโมประกอบ custom ตลอดเวลา ตั้งแต่ตายแล้วฟื้นเมื่อก่อนหน้านี้ ซึ่งร่างซิ่งอันนี้ล้ำถึงขนาดระบบไหลเวียนเลือดแม่งใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแทนเลือดเลยครับ และที่สำคัญขนาดตัวใหญ่กว่าร่างเก่าของกาสกูถึง สาม เท่า และพอติดตั้งหัวสำเร็จเมดด็อก Grotsnik ก็ใช้ดาวเทียมของดาวคองก้ายิงสายฟ้าสีเขียวใส่กาสกู และ สิบ วันต่อมา Orc Warlord Ghazghkull Mag Uruk Thraka ก็ฟื้นขึ้นมาในร่างใหม่ที่ใหญ่และโคตรซิ่งกว่าเดิม